มาดูเนื้อหาเกี่ยวกับความหมายของลำดับนะครับ ถ้ากำหนดฟังก์ชันนะครับ มีเงื่อนไขเป็น f(x) เท่ากับ 3x บวก5นะครับ เมื่อ x เป็นสมาชิก r นะครับ ก็คือว่าถ้าจะหาค่าของ f(x) ออกมาเนี่ย เราสามารถนำ x นะครับ ซึ่ง เป็นจำนวนจริงใดๆก็ได้นะครับ เข้าไปแทนไม่ว่าจะเป็นลบเป็นบวก เป็นทศนิยมเป็นเศษส่วนนะครับ เข้าไปแทนนะครับ แล้วคำนวณค่าออกมาเราจะสามารถหาค่าของ f(x) ออกมาได้เสมอนะครับ แต่ถ้ามีการ บีบ ช่วงของ f(x) นะครับโทษทีครับบีบช่วงของ x กำหนดค่า scope ของ x ที่จะนำมาแทนลงในฟังก์ชันนี้นะครับ ให้มีความจำกัดมากขึ้นนะครับ โดยที่เราจะกำหนดให้ f(x) นะครับ เปลี่ยนมาเป็น fn นะ fn เท่ากับ 3n บวก5เมื่อ n เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวกนะครับ หมายความว่าค่าที่เราจะนำมาแทนเพื่อหาค่า f ตรงนี้นะครับ เราจะแทนได้เฉพาะจำนวน เต็มบวกเท่านั้นนะครับ เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 นะครับ ซึ่งถ้าแทนตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยก็คือ 1 เนี่ย เราก็จะได้ f1 ออกมานะครับ f1 ก็จะมีค่าเท่ากับ3คูณ1บวก5นะครับ หาค่าออกมาก็จะได้ 8 นะครับ และถ้าเป็น f2 นะครับ ถ้า f2 เนี่ยเราก็แทนค่า ลงไปนะครับ ค่า n ตัวนี้นะครับเป็น2นะครับ ก็จะได้3คูณ2บวก5 3 2 เป็น 6 6บวก5ก็ได้ 11 นะครับ ต่อไปครับ f3 ถ้าลองหาต่อนะครับ f3 ก็จะได้เท่ากับ3คูณด้วย3บวกด้วย5นะครับ3 3 เป็น9บวก5ก็เป็น 14 นะครับ ก็หาต่อเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ f4 ก็จะคำนวณในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 17 นะครับ ก็คำนวณต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ค่าที่เราจะนำมาแทนในเงื่อนไขของฟังก์ชันนะครับ หรือแทนในค่าตัวแปรเนี่ยก็คือต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะครับ เรา ก็จะแทนไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ถึงตัวที่เราต้องการนะครับ หรือไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สุดก็ได้นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ อย่างเช่น ถ้าแทน 1 ลงไปนะครับ ก็จะได้ 8 ออกมา ถ้าแทน 2 ลงไปก็ได้ 11 ออกมา แทน 3 ลงไปก็ได้ 14 แทน 4 ลงไปก็ได้ผลลัพธ์มาเป็น 17 นะครับ ซึ่งค่าที่ออกมาตรงนี้นะครับ โดยปกติเราจะเรียกมันว่าเป็นสมาชิกของ range นะครับ หรือเอาง่ายๆก็เรียกว่า range นี่แหละนะครับ เรียกง่ายๆ สั้นๆนะครับ ถ้าเรานำค่าของ range เนี่ยนะครับ มาเขียนเรียงกันนะครับ ก็ตามลำดับเลยนะตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เรียงกันไปนะครับ แล้วก็ได้ 8 11 14 17 นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ รูปแบบการเขียนออกมาอย่างนี้นะครับ เขียนตัวเลขที่เป็นสมาชิกของ range เนี่ยนะครับ หรือที่เราเรียกลัดๆเอาว่าเรียกว่า range นี่แหละนะครับ เขียนเรียงกันลักษณะนี้เราจะเรียกว่าเป็นลำดับนะครับ ความเข้าใจง่ายๆก็คือลำดับก็คือเอาตัวเลขนะฮะมาเขียนเรียงกัน ตั้งแต่ ตัวแรกหรือลำดับที่ 1 ต่อด้วยลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 ลำดับที่4นะครับนี่คือลักษณะของลำดับนะครับ จากเดิมนะครับจากเดิมไอ้ตัวเนี้ยนะครับ8เนี่ยก็คือค่าของ f1 ใช่ไหมครับ11ก็คือค่าของ f2 14ก็ f3 17ก็ f4 ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับอยู่ใน scope เนื้อหาของฟังก์ชัน แล้วก็ ลักษณะเนื้อหาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในส่วนของฟังก์ชันนะครับแต่หลังจากที่เราบอกว่าตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยนะเราบีบช่วงของ x ลงมานะครับ ให้ศึกษาเฉพาะในส่วนของกรณีที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เรื่องแบบนี้ก็จะถูกบีบกลายมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งจากฟังก์ชันก็จะกลายมาเป็นเรื่องของลำดับนะครับแล้วถ้าเรา จะเปลี่ยนสัญลักษณ์แบบนี้นะครับให้แยกชัดเจนจากเรื่องของฟังก์ชันออกมาให้เป็นเรื่องของลำดับโดยเฉพาะนะครับก็จะมีการกำหนดสัญลักษณ์ขึ้นมาใหม่นะครับโดย f1 นะครับ ก็จะเป็น a1 นะครับ f2 ก็จะแทนด้วย a2 f3 ก็คือ a3 f4 ก็คือ a4 ไปเช่นนี้เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ จะสามารถ กำหนดเนื้อหานะครับหรือว่าเรียกว่าสร้างเนื้อหาขึ้นมาใหม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะของลำดับนะครับโดยที่ a1 นะครับถ้าพูดถึงเป็นเรื่องของลำดับแล้วเราก็จะเรียกว่าเป็นพจน์ที่1ของลำดับนะครับก็คือตัวแรกนั่นเองขณะที่ a2 นะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นพจน์ที่2ของลำดับ a3 ก็เป็นพจน์ที่3ของลำดับ a4 ก็เป็นพจน์ที่4ของลำดับนะครับ ไปเรื่อยๆนะหาไปเรื่อย แล้วถ้ากรณีทั่วๆไปนะครับพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ากำหนดในลักษณะกรณีทั่วๆไปเราก็จะให้สัญลักษณ์เป็น an นะครับหรือเรียกว่าพจน์ที่ n นะครับหรือ อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าพจน์ทั่วไปนะครับรูปแบบของลำดับนะครับเรา ก็จะ พบว่าลักษณะของมันเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่เป็นผลต่อเนื่องมาจากฟังก์ชันนะครับแต่เอาฟังก์ชันมาศึกษาเฉพาะในส่วนของกรณีที่โดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะครับเราก็หาตั้งแต่ กรณีที่สมาชิก เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5ไปเรื่อยๆนะครับเริ่มศึกษาออกมานะครับ โอเคนะครับลักษณะของลำดับ ทีนี้ อันนี้คือภาพ คร่าวๆนะครับที่แสดงความสัมพันธ์จากฟังก์ชันมาเป็นลำดับมาดูความหมายของลำดับนะครับลำดับก็คือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต ของจำนวนเต็มบวกนะครับหรือก็คือเซตที่ประกอบไปด้วยสมาชิกเป็น1 2 3 4ไปเรื่อยนะครับจนถึง n นะครับ ลักษณะของลำดับจำกัดนะครับทีนี้ ลำดับอันนี้ลำดับกรณีทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นลำดับจำกัดก็คือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต ที่ประกอบไปด้วยสมาชิก1 2 3 4ไปเรื่อยๆจนถึง n นะครับขณะที่ลำดับอนันต์นะครับก็คือลำดับที่มี ที่เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนะครับนี่คือลักษณะความหมายของ ลำดับนะครับ มาดูตัวอย่างครับ จงหาว่าลำดับในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นลำดับจำกัดหรือลำดับอนันต์นะครับข้อที่1ครับกำหนดลำดับให้มา2 4 6 8นะครับ ลำดับจำกัด ก็คือ ลำดับที่มี อยู่เท่านั้นนะครับอยู่เพียงเท่านั้นมีตัวสุดท้ายนะครับพูดง่ายๆนะครับเท่าที่สังเกตเห็นลำดับนี้ก็มีอยู่เท่าไหร่ครับ1 2 3 4มีอยู่4ตัวเท่านั้นแหละนะครับเท่านี้แหละนะมีตัวสุดท้ายคือ8นะครับซึ่งเป็นพจน์ที่4เพราะฉะนั้นลำดับนี้ก็เป็นลำดับจำกัดนะครับ ข้อที่2ครับลำดับ1 2 4 8ไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากสังเกตที่จุดๆตรงนี้นะครับจุดๆตรงนี้บอกให้ทราบว่ามันมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆนะครับเลขอะไรก็ไม่รู้ล่ะเรายังไม่พิจารณาแต่เราดูคร่าวๆตรงนี้ หมายความว่ามันยังมีต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นลำดับนี้ก็เป็นลำดับอนันต์นะครับ ข้อต่อไปครับ ลำดับ1 2 1 3 1 4ไปเรื่อยๆจนถึง50นะครับ ลำดับนี้มีตัวสุดท้ายใช่ไหมครับตัวสุดท้ายคือ50นะครับดังนั้นลำดับนี้ก็เป็นลำดับจำกัด ข้อต่อไปครับ1 3 5 7ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง 2n ลบด้วย1แล้วก็ยังมีต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับที่จุดๆตรงนี้นะครับพอมีต่อไปเรื่อยๆอีกนั่นก็หมายความว่าลำดับนี้เป็นลำดับอนันต์นั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างต่อมาครับ จงหา5พจน์แรกของลำดับเมื่อกำหนดให้ an เท่ากับ n ยกกำลังสองลบด้วย1วิธีทำนะครับหา5พจน์แรกของลำดับก็คือหาตั้งแต่พจน์ที่1นะครับหาพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4แล้วก็สุดท้ายพจน์ที่5จำสัญลักษณ์ได้นะครับจาก ที่โจทย์กำหนดให้มานะครับคือให้พจน์ทั่วไปมานะครับ an เท่ากับ n ยกกำลังสองลบ1นะครับ หา5พจน์แรกนะครับเราก็จะได้พจน์ที่1พจน์ที่1ก็คือ a1 นะสัญลักษณ์ นี่ข้างบนเป็น an ข้างล่างเป็น a1 ต่างกันที่ n กับ1นั่นคือ เวลาจะหา a1 ก็คือเปลี่ยน n ให้เป็น1นั่นเองนะครับง่ายๆคล้ายๆกับการหาฟังก์ชันเลยนะครับพอ n เป็น1ก็จะได้1ยกกำลังสองลบ1นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ0นะครับต่อไปครับพจน์ที่2พจน์ที่2สัญลักษณ์ก็คือ a2 a2 ก็หาได้โดยแทน n เป็น2นะครับก็ได้2ยกกำลังสองลบด้วย1 2ยกกำลังสองได้4 4ลบ1ก็เป็น3นะครับ ต่อไปครับ พจน์ที่3หรือว่า a3 นะครับ a3 ก็จะหาได้จาก3ยกกำลังสองลบด้วย1นะครับก็จะมีค่าออกมาเท่ากับ8ต่อไป พจน์ที่4นะครับพจน์ที่4ก็คือ a4 ก็คือเปลี่ยน n เป็น4นั่นเองนะครับก็ได้4ยกกำลัง2ลบด้วย1ก็มีค่าออกมาครับคำนวณนะคิดเลขตรงนี้ออกมาก็จะได้เท่ากับ15นะครับ อันนี้ได้4พจน์แล้วนะครับพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3และพจน์ที่4แต่โจทย์ให้หา5พจน์นะครับ5พจน์แรกแสดงว่ายังเหลืออีก1พจน์นะครับก็หาพจน์ที่5นะพจน์ที่5ก็จะได้เป็น5ยกกำลัง2ลบด้วย1นะครับซึ่งคิดเลขออกมานะครับ5ยกกำลัง2ก็ได้25นะครับ25ลบ1ก็ได้24ดังนั้น5พจน์แรกของลำดับนี้นะครับก็คือ0 3 8 15 24นะครับเป็นคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตัวอย่างต่อมานะครับจงหา4พจน์แรกของลำดับเมื่อกำหนด an เท่ากับ3โดยมีเงื่อนไขนะครับจะเป็น3นี่เมื่อ n เป็นจำนวนคี่บวกนะครับและอีกกรณีหนึ่งนะครับ an จะมีค่าเท่ากับ n ส่วนด้วย n บวก1เมื่อ n เป็นจำนวนคู่บวกนะครับ โอเคเราก็มาดูว่าเราจะมีวิธีการหา4พจน์แรกของลำดับนี้ยังไงนะครับ จากพจน์ทั่วไปที่ให้มานะครับ an เท่ากับ3เมื่อ n เป็นจำนวนคี่บวกเท่ากับ n บวกโทษทีครับเท่ากับ n ส่วนด้วย n บวกด้วย1เมื่อ n เป็นจำนวนคู่บวกหมายความว่าอะไร หมายความว่า an จะเป็นค่าเท่าไหร่นั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับค่า n ใช่ไหมครับขึ้นอยู่กับค่า n ว่า n เป็นจำนวนคี่หรือจำนวนคู่ ถ้า n เป็นจำนวนคี่ ก็ให้มาใช้เงื่อนไขข้างบนถ้า n เป็นจำนวนคู่ก็ให้ใช้เงื่อนไขข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นพจน์ที่จะมีค่าเท่ากับ3นะครับก็จะได้แก่พจน์ที่1พจน์ที่3พจน์ที่5นะครับก็คือตัวที่ห้อยอยู่ตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับ n เป็นจำนวนคี่ ต่อไป an จะเท่ากับ n ส่วนด้วย n บวก1นะครับ ในกรณีไหนก็ในกรณีที่ เป็น a 2 a 4 a 6ไปเรื่อยๆลักษณะเช่นนี้นะครับ เราก็จะมาหาที่ a 1ก่อนนะครับ a 1 ใช้เงื่อนไขไหนครับ ใช้เงื่อนไขบนเนี่ยนะครับนี่ที่เราเขียนจำแนกออกมาแล้วนะครับ a 1 a 3 a 5ใช้เงื่อนไขบนขณะที่ a 2 a 4 a 6ใช้เงื่อนไขล่าง a 1ใช้เงื่อนไขบนก็มีค่าเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ3เลยนะครับไม่ได้ทำอะไรต่อ a 1เป็น3ต่อไป a 2นะครับ a 2ให้ใช้เงื่อนไขล่างนะครับเพราะ2เป็นจำนวนคู่บวกนะครับ ก็แทนค่าลงไปก็ได้2ส่วนด้วย2บวก1ก็ได้2ส่วน3นะครับ ต่อไปครับหา a 3 a 3ใช้เงื่อนไขไหนครับ บนหรือล่าง บนหรือล่าง ใช้เงื่อนไขบนนะครับนี่เงื่อนไขนี้นะครับที่เรา list รายการออกมาแล้วนั่นเนี่ยนะครับ ก็จะได้ a3 เท่ากับ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ a4 หรือว่าพจน์ที่4นะครับ พจน์ที่4หายังไงนะครับพจน์ที่4 4เป็นจำนวนคู่บวกนะครับก็แสดงว่าจะมาใช้เงื่อนไขล่างตรงนี้นะครับก็จะได้ n เป็น4นะครับก็เป็น4ส่วนด้วย4บวก1ก็จะมีค่าคิดเลขออกมานะครับก็จะได้เท่ากับ4ส่วน5ดังนั้นเราก็ได้4พจน์แรกของลำดับนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ3 2ส่วน3 3 4ส่วน5เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ จงหา5พจน์แรกของลำดับเมื่อกำหนด a1 เท่ากับ2 an เท่ากับ an ลบ1บวก3เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ2วิธีทำนะครับ จากที่โจทย์กำหนดให้มานะครับ เงื่อนไข a1 นะครับ a1 มีค่าเท่ากับ2ให้หา5พจน์แรกนะ5พจน์แรกนี่รู้พจน์หนึ่งแล้วนะเนี่ยนะครับนั่นเท่ากับว่าเราจะหาเพิ่มอีก4นะครับ a1 เท่ากับ2โจทย์ให้มานะครับ จาก a1 เท่ากับ2และก็เงื่อนไขให้มาอีกนะครับ an เท่ากับ a1 ตัวทีครับ an เท่ากับ an ลบ1บวก3นะครับ เราก็จะทำการหา a1 เราได้แล้วใช่ไหม ต่อไปหา a2 เราก็จะได้ a2 ออกมานะครับ an กับ an ลบ1เนี่ยมันจะเป็นพจน์ที่อยู่ติดกันนะครับ an ลบ1จะเป็นพจน์ที่อยู่ก่อนหน้าพจน์ที่ n นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อ an เป็น a2 เพราะฉะนั้น an ลบ1ก็จะเป็น a1 นะครับ a1 บวกด้วย3โอเคนะครับ ต่อไป หาค่าของ a2 ออกมาเราก็แทนค่า a1 ที่เราทราบอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ a1 เป็น2นะครับก็จะได้เท่ากับ2บวก3 2บวก3ก็มีค่าเป็น5นะครับ ต่อไปครับ a3 หรือพจน์ที่3นะครับ พจน์ที่3ในลักษณะเดียวกันพจน์ที่3ก็จะเกิดจากพจน์ที่2บวกด้วย3นะครับพจน์ที่2มีค่าเท่าไหร่ พจน์ที่2หาไปแล้วนะเมื่อสักครู่เนี่ยพจน์ที่2มีค่าเป็น5นะครับก็ได้เท่ากับ5บวกด้วย3 5บวกด้วย3ก็เป็น8ต่อไปครับพจน์ที่4พจน์ที่4ก็จะเกิดจากพจน์ที่3บวกด้วย3นะครับซึ่งพจน์ที่3หาไปแล้วเช่นกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือได้เท่ากับ8ก็ได้8บวกด้วย3 8บวกด้วย3ก็มีค่าเท่ากับ11นะครับณตอนนี้ทราบมา4พจน์แล้วนะครับแต่เขาให้หา5พจน์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหาต่อพจน์ที่5นะครับ a5 ก็จะเกิดจาก a4 บวกด้วย3นะครับ a4 เป็นเท่าไหร่ a4 เป็น11นะครับหาไว้แล้วตรงนี้นะครับ ก็นำ11บวกกับ3ก็จะได้เท่ากับ14นะครับ ถึงตรงนี้ก็ครบ5พจน์แรกแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่พจน์ที่1ถึงพจน์ที่5แล้วดังนั้น5พจน์แรกของลำดับนี้ก็คือ2 5 8 11 14เป็นคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ